พันธมิตรของไทยไม่ใช่แค่ไทยใหญ่และกะเหรี่ยงเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีอีกเยอะทั้งภายในพม่าและประเทศมหาอำนาจ รับรองว่าไทยไม่โดดเดี่ยวอย่างแน่นอนนะครับผม
คือขณะนี้ตัวว้าเนี่ยผลิตยาเสพติดเนี่ยขึ้นบัญชีของสหประชาชาตินะไม่ใช่เรื่องระดับภูมิภาคนะมันเป็นเรื่องระดับโลกว่าเขาเป็นคนส่งยาเสพติดเฮโรอีนอะไรต่างๆเนี่ยก็ขายไปทั่วโลกแล้วคนปลายทางอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียสหรัฐต่างๆเขาก็เดือดร้อนกันหมด
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุโคสู่คนมาพบกับละบอยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ และใน อี พี นี้อาจจะมานำเสนอเกี่ยวกับพันธมิตรที่ไทยมี และพร้อมรบช่วยไทยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เหมือนอย่างที่พี่ๆก็รู้แล้วว่าวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้เป็นวัน deadline ที่ทางการไทยกำหนดให้ทางว้าแดงถอนทัพออกจากเขตพิพาทณชายแดนแม่ฮ่องสอน แต่ก่อนหน้านี้ทางกองกำลังสหรัฐว้าก็ได้ให้การสัมภาษณ์ต่อ อาร์ เอฟ เอ ไปแล้วว่าการเรียกร้องของไทยนั้นเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ โดยระบุว่าพื้นที่ที่กองทัพว้าเข้ามาประจำนั้นไม่ได้อยู่ในเขตไทย และไม่ได้อยู่ในพื้นที่ควบคุมของกองทัพพม่าแต่อย่างใด จึงไม่สามารถทำตามข้อเรียกร้องได้ และไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตามที่จะมาเรียกร้องให้ออกจากพื้นที่ดังกล่าว ก็ไม่สามารถทำตามได้ โดยอ้างว่าทางว้าแดงนั้นแค่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของตัวเองเท่านั้นนะครับ ทางว้ายังให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกว่าไทยไม่ควรใช้วิธีการกดดันว้าเช่นนี้ เพราะว้าไม่ได้รุกล้ำอธิปไตยมาอย่างฝั่งไทยแม้แต่คืบเดียวนะครับ แต่ว่าท่านพลโทดอกเตอร์พงศกรรอดชมพูกลับมองแบบนี้ครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมวิดีโอกันแล้วค่อยมาสรุปกันอีกทีนะครับ
วิธีการจะทำให้ค่อนข้างจะดีสุดก็คือแจ้งไปพม่าก่อนในฐานะเจ้าของเจ้าของประเทศใช่ไหมแต่พม่าไม่มีน้ำยาหรอกพูดตรงๆเขาไม่มีอะไรกับทางนี้นะครับที่จะไปจัดการกับว้าแดงได้แจ้งไปที่จีนเพราะจีนเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ของว้าแดงแล้วก็เป็นคนที่ส่งอาวุธส่งอะไรต่างให้บอกว่าลูกน้องคุณทำอย่างนี้นะเราไม่เห็นด้วยเราขอยืนยันว่าเป็นของไทยเมื่อเราบอกว่าเรายืนยันเนี่ยแปลว่าเรากำลังจะขับไล่เป็นภาษาการทูตนะพอเป็นภาษาการทูตไปปั๊บจีนเขาจะแจ้งมาแล้วว่าเขาจะเอาจริงๆแล้วนะถ้าเขาพูดเขาติดต่อผมมาเนี่ยแล้วให้มาบอกคุณเนี่ยแสดงว่าเขาจะเล่นคุณแล้วนะจีนต้องตัดสินใจว่าจะช่วยว้าหรือจะช่วยไทยซึ่งปกติเขาต้องช่วยประเทศต่อประเทศใช่ไหมส่วนว่ามันเด็กๆอ่ะเขาก็เรียกกลับก็เท่านั้นเองก็จบไงไม่เสียหายอะไรนี่ทำไมต้องทำไมมีคนไปบอกว่าว้ากำแหงเพราะว่ามีจีนหนุนหลังจะมาสู้กับไทยเขาไม่สู้หรอกเขาตกลงกับไทยในระหว่างประเทศต่อประเทศแล้วค้าขายก็ไม่ดีกว่าเหรอจริงไหมส่วนเด็กๆก็นะกลับบ้านไปกลับบ้านอันนี้เป็นวิธีการที่ไปเป็นการทูตเพื่อไปบอกให้ว้าแดงถอยดีที่สุดเราไม่อยากให้เกิดการเกิดการสู้รบกันไงอย่าเพิ่งไปตีกันบอกจีนก่อนแต่นี่ยังไม่บอกไงบอกให้เป็นเรื่องเป็นระบอกเป็นทางการเลยถ้าเป็นทางการแล้วจีนจะเงียบนะถ้าถึงเวลาปั๊บก็แสดงว่าเลิกคบจีนคบไม่ได้คุณก็ต้องเริ่มที่จะต้องมีการมาตรการในการที่จะห้ามจีนเข้า
ท่านดอกเตอร์พงศกรมองว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ว้าบอกว่าจะไม่ทำตามข้อเรียกร้องของใครเลยนะครับ มันจะต้องมีคนที่ว้า ฟังแต่ไม่ใช่พม่าแน่นอนเพราะพม่าไม่มีน้ำยานะครับแต่ต้องแจ้งพวกเขาในฐานะเจ้าของประเทศแต่คนที่ควรจะแจ้งที่สุดคือจีนนะครับเพราะจีนเป็นพี่ใหญ่ของว้าแดงและก็เป็นคนที่ส่งอาวุธส่งอะไรต่างๆให้โดยบอกว่าลูกน้องของพวกคุณทำอย่างนี้นะเราไม่เห็นด้วยเราขอยืนยันว่าดินแดนนี้เป็นของไทยเมื่อไทยบอกว่ายืนยันในภาษาการทูตมันแปลว่าพวกเรากำลังจะขับไล่ว้าแดงออกจากพื้นที่พิพาทแล้วนะเมื่อจีนได้รับแจ้งนะครับก็จะรู้ทันทีว่าไทยจะเอาจริงๆแล้วทีนี้จีนจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะช่วยว้าแดงหรือช่วยไทยดีซึ่งปกติแล้วจะต้องช่วยประเทศต่อประเทศนะครับส่วนว้าก็แค่ลูกน้องจีนไม่มีอะไรมากนะครับส่วนมีคนบอกว่าว้าแดงกลางเพราะมีจีนหนุนหลังและจีนจะช่วยว้าสู้กับไทยดร.พงศกรบอกว่าจีนไม่ทำแบบนั้นแน่นอนเพราะถ้าจีนทำแบบนั้นจีนก็แย่สิเพราะค้าขายกับไทยไม่ได้ส่วนลูกน้องเขาอย่างว้าแดงนะครับแค่จีนบอกว่ากลับบ้านไปเถอะก็จบแล้วไม่มีอะไรมากนี่เป็นวิธีทางการทูตเพื่อกดดันว้าให้ออกจากพื้นที่พิพาทนะครับและก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดต้องบอกจีนก่อนแต่ถ้าบอกไปแล้วจีนยังเงียบอยู่ถือว่าจีนคบไม่ได้ต้องมีมาตรการแบนจีนของประเทศไทยอย่างเด็ดขาดนะครับผมท่านพงศกรยังยกประเด็นนี้ขึ้นมาอีกครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันก่อนนะครับแล้วค่อยมาสรุปกันอีกที
คือขณะนี้ตัวว้าเนี่ย ผลิตยาเสพติดเนี่ยขึ้นบัญชีของสหประชาชาตินะไม่ใช่เรื่องระดับภูมิภาคนะ มันเป็นเรื่องระดับโลกว่าเขาเป็นคนส่งยาเสพติดเฮโรอีนอะไรต่างๆเนี่ยไม่เฉพาะยายาบ้าแต่ส่งไปทั่วทั่วโลก และยาบ้าส่งจากจุดนี้เป็นยาบ้าที่ดีสุดในโลก หมายความว่าอะเฟตามีนเนี่ยเมทแอมเฟตามีนเนี่ยเป็นอะไรที่ คุณภาพดีอ่ะเออ ก็ขายไปทั่วโลกแล้วคนปลายทางอย่าง ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียสหรัฐต่างๆเขาก็เดือดร้อนกันหมด
ท่านบอกว่าขณะนี้การผลิตยาเสพติดของว้าแดงนั้นขึ้นบัญชีสหประชาชาติไม่ใช่แค่ปัญหาระดับภาคพื้นนะครับแต่เป็นปัญหาระดับโลกเลยนะครับว้าแดงเองไม่ได้ส่งเฉพาะยาบ้าแต่ยังมีเฮโรอีนส่งไปทั่วโลกและยาบ้าที่ทางว้าผลิตนั้นก็เป็นยาบ้าที่ดีที่สุดในโลกก็เลยได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะครับคนปลายทางอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียสหรัฐอเมริกานะครับก็เดือดร้อนไปหมดแต่แอดมองว่าคนที่เดือดร้อนมากกว่าชาวญี่ปุ่นเกาหลีใต้และชาวตะวันตกนะครับคือชาวไทยและชาวลาวเพราะเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับพม่าส่วนพี่จีนแม้จะมีพรมแดนติดกับพม่าก็ตามนะครับแต่จีนสั่งว้าแบบเด็ดขาดเลยว่าผลิตได้แต่ห้ามส่งมาจีนนะครับว้าเองที่เป็นลูกน้องจีนอยู่แล้วเพราะได้รับการสนับสนุนทุกอย่างก็เชื่อฟังทีนี้นะครับยาเสพติดมันจะไปไหนได้ถ้าไม่ใช่ไทยและลาวเมื่อปริมาณยามันเยอะนะครับราคาก็ถูกลงคนที่เป็นเหยื่อสิ่งผิดกฎหมายเหล่านี้ก็เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับดังนั้นถ้าทางการไทยไม่รีบจัดการปล่อยให้มันบานปลายคนที่จะเสียประโยชน์และได้รับผลกระทบมากที่สุดคือประเทศไทยเป็นอันดับแรกนะครับต่อมาก็มีลาวและกัมพูชานะครับดังนั้นแอดจึงสามารถสรุปได้ว่าว้าแดงไม่ใช่ศัตรูแค่ประเทศไทยแต่เป็นศัตรูของกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่าและประเทศอ้อมข้างเพราะไม่มีใครหรอกนะครับที่อยากเห็นประชาชนตัวเองต้องเสียคนและเสียทาสขาดคุณนะครับผมต่อกับประเด็นนี้เรามาดูมุมมองของพี่น้องชาวไทยกันบ้างว่าพวกเขานั้นจะมีมุมมองกันอย่างไรชาวไทยท่านแรกให้มุมมองว่า เสียเวลาที่จะมาคุยนะครับอย่าเอาจีนมาคูถ้าจีนไม่เห็นหัวไทยเลือกข้างชัดเจนเราก็หาพันธมิตรใหม่เข้ามาช่วยหากจีนสนับสนุนสงครามกับว้าแดงไทยอาจจะแตกหักก็คราวนี้แหละครับชาวไทยท่านที่สองให้มุมมองว่ารุกล้ำชายแดนมีการปรับเปลี่ยนท่าทีด้วยและผลิตยาเสพติดด้วยถ้าทหารกับรัฐบาลยินยอมเท่ากับขายชาติเลยนะครับชาวไทยท่านที่สามให้มุมมองว่าพูดกันดีๆแล้วยังไม่สามารถตกลงกันได้เราคนไทยที่จริงไม่อยากจะให้มีการใช้กำลังหรอกแต่เพราะความใจดีของเราเราจึงถูกทุกประเทศรอบข้างมองดูเราอย่างเหยียดหยามว่าเราไม่กล้าเรากลัวดังนั้นเพื่อศักดิ์ศรีของประเทศไทยเราควรต้องใช้ความเด็ดขาดเพื่อให้ทุกชาติได้รู้ว่าไทยเราถึงจะรักสงบแต่เมื่อถึงเวลารบไทยไม่เคยยอมใครเช่นกันนะครับอย่าให้พวกมันได้ใจครับขอเป็นกำลังใจให้ทหารทุกนายนะครับชาวไทยท่านที่สี่ให้มุมมองว่าอย่าปล่อยไว้นานครับเดี๋ยวเรือรังจัดการได้จัดการเลยครับทหารมีงบเยอะอยู่แล้วรบสักเดือนหนึ่งสบายมากๆครับชาวไทยท่านที่ห้าให้มุมมองว่าการรบครั้งนี้ประมาทไม่ได้ต่อให้ได้เปรียบมากก็ตามรู้เขารู้เรารบสิบครั้งชนะสิบครั้งไทยใหญ่จะรู้การรบดีเพราะเป็นกลุ่มชำนาญรู้ว่าแดงดีปรึกษาข้อดีข้อเสียถ้าพลาดมันบุกถึงกรุงเทพเลยนะครับและมันจะกระจายเป็นกลุ่มวงกว้างมันจะป้องกันยากนะครับและผลเสียจะมหาศาลที่แน่ๆประชาชนล้มตายเป็นใบไม้ร่วงศึกครั้งนี้ประมาทไม่ได้มันคงเตรียมการมาดีและเรียนรู้เรานะครับชาวไทยท่านที่หกให้มุมมองว่าก่อนจะทำอะไรเราต้องรู้เขารู้เราก่อนเราต้องส่งรัฐมนตรีกลาโหมหรือตัวแทนที่น่าเชื่อถือได้ไปคุยกับผู้ที่สนับสนุนก่อนเพื่อจะได้ยังเชิงดูว่าเขาจะมีท่าทีอย่างไรแต่ถ้าเขาคุยให้จัดการให้ได้นะครับแสดงว่าเรายังมีความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านที่ดีขอแค่ยังเชิงว่าเรายังมีความเกรงใจเพื่อนบ้านไหมหรือพูดง่ายๆคือเราได้เลือกยืนทางฝ่ายในแล้วแต่ถ้าเขาบอกให้จัดการได้เลยเขาจะไม่ยุ่งเพราะคุยแล้วไม่ฟังนั้นคือเราจัดการเต็มที่ได้เลยไม่ใช่จะไปรบแบบไม่รู้ว่ารบกับใครรบไปแบบโง่ๆซึ่งรัฐบาลชุดนี้เคยรู้หรือเปล่าหรือแค่จะแบ่งเกาะผายาตกลับบ้านล่างผิดรู้แค่นี้มั้งนะครับผมชาวไทยท่านที่เจ็ดให้มุมมองว่าเคสนามรบครั้งนี้เหมือนเนินหนึ่งสี่สองแปดไทยอย่าประมาทนะครับไทยต้องเฉียบขาดและเด็ดขาดตัดรากถอนโคนไม่ให้เหลือชาติเอาดินแดนไทยกลับคืนมาสู้ๆเพื่อชาตินะครับชาวไทยท่านที่แปดให้มุมมองว่าเอาแผนที่ออกมากลางเลยทหาร action หน่อย action หน่อยถ้ายังยอมอยู่แบบนี้อีกหน่อยประเทศไทยก็เหล็กอีกเพลอๆจะไม่มีเอานะครับชาวไทยท่านที่เก้าให้มุมมองว่าจะคุยอะไรอีกคุยมากจนว่าไม่เกรงใจแล้วและไม่ถอนทัพด้วยคุยจนน้ำลายเต็มถังแล้วไร้สาระจริงๆรัฐบาลไทยนะครับชาวไทยท่านสุดท้ายให้มุมมองว่าเมื่อไทยที่เคยใจดีเตือนไปแล้วหลายรอบได้ยื่นคำขาดไปแล้วเช่นนี้เราจะถอยไม่ได้เลยมันคือศักดิ์ศรีและอธิปไตยของประเทศปล่อยไว้นานยิ่งเป็นภัยมากขึ้นเรื่อยๆแต่สิ่งที่ต้องระวังให้มากคือไส้ศึกนะครับทุกครั้งที่ไทยรบแพ้ก็เพราะคำนี้ทุกครั้งมันมาพร้อมผลประโยชน์ของใครบางคนนะครับนั่นคือมุมมองของพี่น้องชาวไทยต่อกับประเด็นที่ว้าแดงไม่ยอมถอนทัพออกจากพื้นที่พิพาทนะครับก็เป็นวิธีที่ควรใช้นะครับคือการที่ไปคุยกับจีนหรือว่าแจ้งไปหาจีนเพราะจีนเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ของว้าแดงอีกทีจีนมี อำนาจจีนสามารถสั่งว่าได้ว่าให้หยุดหรือถอยนะครับเพราะอาวุธต่างๆนะครับจีนเป็นคนที่สนับสนุนทั้งหมดดังนั้นจีนน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะสามารถช่วยไทยได้นะครับผมเรื่องราวจะเป็นไปอย่างไรต่อไปก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับพี่ๆในวันนี้ก็มีแค่นี้ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยพี่ๆทางบ้านถ้ามีมุมมองที่แตกต่างกันก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับก่อนจากกันในวันนี้ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองก่อนจบคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้าและอย่าลืมกดติดตามช่อง Laboibin ด้วยนะครับขอบคุณครับ